สิ่งที่เราเลือกทำอาจจะไม่มีใครเข้าใจ แต่ว่าหัวใจข้างในของเรารู้อย่างแน่นอนค่ะ เคยไหมคะที่ทุกคนรอบตัวเนี่ยมักจะบอกเราว่า อย่าทำเลยสิ่งนี้มันไม่เข้าท่าหรอกทำแล้วมันไม่ work หรอก หรือว่ามันยากเธอคงทำไม่ได้ แต่ว่าไม่รู้ทำไมนะคะ หัวใจของเราลึกๆเนี่ยกลับบอกว่าต้องทำสิ่งนี้ จริงๆไม่ใช่เพราะว่าเราดื้อหรือว่าอยากพิสูจน์ตัวตนอะไรให้ใครรู้นะคะ แต่เหมือนว่ามันมีพลังงานบางอย่างภายในของเราเนี่ยพาเราเดินไปทั้งๆที่มันไม่ได้มีอะไรยืนยันนะคะว่ามันจะสำเร็จความรู้สึกแบบนี้นะคะ ถ้ามองจากพลังงานกฎแรงดึงดูด ความอยากทำบางอย่างที่ลึกจากข้างในเนี่ยนะคะ คือเสียงแห่งคลื่นความถี่ภายในนะคะ ที่เราอ่ะได้กลายเป็นสิ่งสิ่งนั้นแล้ว เพียงแต่โลกภายนอกเนี่ยมันยังตามไม่ทันคลื่นความถี่ข้างในเท่านั้นเองอับราฮัมฮิกนะคะผู้นำจิตวิญญาณระดับโลกบอกไว้ว่า ถ้าคุณเนี่ยสามารถรู้สึกถึงมันได้ นั่นเท่ากับว่ามันเกิดขึ้นแล้วในโลกของพลังงานค่ะ และสิ่งที่เรากำลังทำตอนนี้นะคะ ไม่ใช่เพียงแค่ทำให้มันเกิดขึ้นจริง ๆ แต่มันคือการให้เวลากับโลกภายนอกค่ะ ได้ปรับคลื่นความถี่ให้ตรงกับหัวใจของเราภายใน ที่เรารู้ว่าสิ่งนี้คือมันใช่นั้นนะคะ ถ้าคุณกำลังทำอะไรอยู่ที่คนอื่นเนี่ยไม่เข้าใจเลย และคุณเองเนี่ยก็ยังไม่เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากพอ อย่าเพิ่งท้อนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะยังไม่ได้เดินผิดทาง แต่เพราะว่าบางทีเนี่ยคุณกำลังเดินนำหน้าโลกใบนี้อยู่ก็ได้ แล้วคุณล่ะคะ มีอะไรบางอย่างที่คุณยังทำอยู่ทั้งๆที่ตอนนี้ไม่มีคนเข้าใจ ลองพิมพ์แชร์ไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะเผื่อเราจะได้เจอกันในพลังงานเดียวกัน และถ้าอยากฟังเสียงหัวใจชัดเจนขึ้นนะคะ ลองมาเรียนคอร์สนี้นะคะ เพราะเมื่อใดที่เราได้รับการ confirm จากจักรวาล เราจะมั่นใจขึ้นในสิ่งที่เราทำและไม่ต้องรอใครมาอนุมัติหรือว่า confirm เลยค่ะ